อายุงาน 5 เดือนนะฮะรับเงินสดไม่มีประกันสังคมไม่มีคนค้ำไม่มีคนกู้ร่วมจริงไหมฮะที่ผมพูดไป
ครับ จริงครับ
จริงนะฮะ
สอบถามจากที่ไหนก็บอกว่าออกไม่ได้นะคะ จะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมชาติโรจนะนะครับวันนี้นะครับ มีทีเด็ดนะครับพี่บอกเลยนะ <laughs> ตรงนี้เลยนะครับมันสุดยอดมากนะครับผมวันนี้เรามีปล่อยรถมันแตกต่างจากการปล่อยรถทั่วๆไปยังไงนะครับวันนี้นะฮะทางทีมงานฝ่ายขายเนี่ยได้บอกมานะครับว่า story ของลูกค้าคนนี้นี่สุดยอดนะครับผมอยากรู้ว่าสุดยอดยังไงนะครับผม 1. อายุงาน 5 เดือนครับอายุงาน 5 เดือนนะฮะไม่พอนะครับผม 2 รับเงินสดนะครับ 3 ไม่มีประกันสังคมไม่มีคนค้ำไม่มีคนกู้ร่วมพี่ครับคิดไหมฮะว่าจะออกรถได้ผมว่ายากมากเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะลูกค้าท่านนี้นะ story แบบนี้นะครับผมอยู่ด้านหลังผมนะฮะกำลังรับรถกันอยู่นะครับผมจะบอกสุดยอดมากๆเลยนะแล้วของแถมอีกมากมายนะครับผมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยจริงไหมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเรียวๆกันเลยนะครับ มาสวัสดีอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับผมชาติโรจนะนะฮะวันนี้เนี่ยผมได้ฟัง story ของพี่นะฮะขออนุญาตสอบถามนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
คุณวันชัยครับ
คุณวันชัยนะฮะชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อน้อยครับ
คุณน้อยนะฮะวันนี้เนี่ยคุณน้อยนะครับผมมีทีมงานฝ่ายขายเนี่ยได้บอกผมมานะครับว่า story ของพี่เนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับผมอายุงาน 5 เดือนนะฮะรับเงินสดไม่มีประกันสังคม
ครับ
ไม่มีคนค้ำไม่มีคนกู้ร่วมอันนี้ผมถามนิดนึงจริงไหมฮะที่ผมพูดไป
จริงครับ
จริงนะฮะอันนี้ผมถามนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าออกรถได้ไหม
ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะครับผมแล้วพี่เคยไปถามเต็นท์อื่นไหมฮะหรือว่าไปตอบถามเพจอื่นไหมครับ
เคยสอบถามครับ แต่ว่าไม่ตรงตามที่เราถาม
เป็นไงครับพี่ อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็คือว่าง่ายเราไปเนี่ยเหมือนกับไม่ได้รับการต้อนรับเลย
ครับผม ใช่
โอ้ผมว่าอันนี้นะฮะถ้าใครหลาย ๆ ท่านนะครับผมรับฟังอันนี้นะครับเป็นผมนะฮะผมก็เศร้าผมคิดว่าผมหมดหวังแล้วยังไงผมไม่ได้แล้ว แล้วพอมาที่เพจของเรานะครับได้รับการต้อนรับไหมครับ
ได้รับการต้อนรับดีครับ
ได้ครับดีด้วยนะครับผมถามนิดนึงใช้เงินออกรถเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
100 บาท ครับ
100นะฮะใช้เงินออกรถแค่100 เดียวอายุงาน 5 เดือนนะครับผม แล้วรับเงินสดนะฮะไม่มีประกันสังคมไม่มีคนค้ำไม่มีคนกู้ร่วมรับรถใช้เงินออกรถเพียงแค่100 เดียวนะฮะผมถ่ายนิดนึงแล้วกันนะฮะ วันนี้เนี่ยที่มารับรถเนี่ยพี่ได้ของแถมอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังแล้วกันว่าจริงไหมนะครับผมพี่ได้รับส่วนลดไปจริงไหมครับ
จริงครับ
จริงแล้วประกันรถยนต์เนี่ยเราซื้อให้ไหมครับ
ซื้อให้ครับ
ค่างวดเราจ่ายให้ไหมฮะ
ครับ
จ่ายให้อีกด้วยวันนั้นเนี่ยที่ใช้เงินออกรถทั้งหมดคือ
100 บาท
100 บาท อันนี้นะฮะผมต้องบอกว่าเป็นความสุดยอดมากนะครับ หากท่านทั้งหลายนะครับผมกำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้ว story เนี่ยตรงกันเลยนะฮะตรงแบบนี้นะฮะลองนะฮะเข้ามาปรึกษาเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวนี้เรามาถามนิดนึงแล้วกันสำหรับฝ่ายขายของเรานะฮะผมถามคุณไอ้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าตอนที่คุยกับคุณน้อยเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงครับผม
คุณน้อยเนี่ยค่ะมาด้วยลูกค้าที่คิดว่าตัวเองจะไม่ได้รถใช้นะคะเพราะว่าสอบถามจากที่ไหนก็บอกว่าออกไม่ได้นะคะ
ครับ
จะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่มาหาเราเราการันตีเลยว่าไม่ได้ใช้เงินสักบาทนะคะแล้วก็ออกได้จริง
ครับ อันนี้นะเป็นหนึ่งเสียงยืนยันนะครับว่าออกรถได้จริงนะครับใช้เงินออกรถ100เดียวนะครับอายุงานน้อยอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับรับเงินสดหรือรับผ่านบัญชีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมมีประกันสังคมไหม ปรึกษาเรา
ใช่
เราหาทางออกให้คุณได้นะครับถ้าคุณอยากมีรถไว้ใช้สักคันนะครับผมติดต่อเรานะครับติดต่อเข้ามานะครับตามข้อมูลติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณน้อยนะครับนะฮะขอให้โชคดีนะครับผมในรถคันนี้นะฮะเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมชาติโรจนะนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ